ก็ทีนี้ไปดูเรื่องของฟุตบอลไทย
ครับ
รีสตาร์ทเหรอ
คือเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการ ไทยลีกนะครั้งแรกหลังจากที่ได้คณะกรรมการบริหารสมาคมฟุตบอลคนใหม่นะครับก็ได้มีการประชุมครั้งแรกเลยนะครับเป็นการประชุมลีกอาชีพไทยลีกหนึ่ง
อือฮึ
สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ที่บริษัทไทยลีกจำกัดนะครับซึ่งในที่ประชุมเนี่ยก็มีคุณปวิณ ภิรมย์ภักดีอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนที่หนึ่งเป็นประธานนะครับที่ประชุมเนี่ยก็ได้มีการหารือหลายเรื่องหลายด้านด้วยกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของโควต้านักเตะต่างชาติที่จะมีการปรับเปลี่ยนในฤดูกาลถัดไปรวมไปถึงแก้การแก้ไขปัญหาผู้ตัดสินและการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นมาก็คือฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนเป็นต้นซึ่งยังไม่รู้ว่าจะหาทีมไหนเป็นตัวแทนไปแข่งนะ
อืม
นะฮะอาจจะเป็น แชมป์ลีกครับหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาว่ากันอีกทีนึง
อืม
นะครับแต่ยังไม่ได้กำหนดนะฮะส่วนในเรื่องของโควต้าต่างชาติเนี่ยนะครับก็ เท่าที่ดูเนี่ยน่าจะมีการปรับแน่นอนเพราะโควต้าสามบวกหนึ่งบวกสาม
อือฮึ
สามคนก็คือต่างชาตินะบวกหนึ่งก็เอเชียและอีกบวกอีกสามเนี่ยคืออาเซียนเนี่ย
อ่า อาเซียนอืม
มันทำให้นักเตะไทยได้โอกาสลงสนามน้อยลงหลายคนมองว่าควรจะปรับไป
อืม
ใช้ ห้าคนดีไหม
อ่ากำหนดไปเลยห้าคนหรืออะไร
อืม
หรือจะสามบวกหนึ่ง
คือสามสามหนึ่งสามคือมันมีโอกาสเต็มแม็กถึงเจ็ดเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วบางทีมันเยอะเกินไปไงเออ
ต้องการนักเตะไทยจะลงแค่สี่อะเนอะเออ
อืม
แทนที่เราบอกว่าเราจะพัฒนาลีกในบ้านเราเพื่อที่จะ
อืม
ยกระดับนักเตะไทยแล้วก็ต่อยอดสู่ทีมชาติ
อืม
ครับ
ก็อาจจะหาสัดส่วนที่มันเหมาะสมกว่านี้อะไรเงี้ยเออ
อืม
อืม
เพราะสี่คนมันอาจจะขึ้นมายากจริงๆใช่ไหมอืม
ใช่นะครับคือเดี๋ยวก็ต้องมาถกกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าฤดูกาลต่อไปเนี่ยโควต้าต่างชาติจะเป็นอย่างไรแต่คิดว่าคงต้องรีบแล้วนะฮะเพราะว่าแต่ละทีมเขาก็มีนโยบายมีแผนการระยะยาวในการที่ทำทีมอย่างต่อเนื่องไปฤดูกาลถัดไปแล้วนะครับคุณปวินเปิดเผยหลังการประชุมอีกนะครับว่าการประชุมในวันนี้เป็นการประชุมครั้งแรกเหมือนกับเป็นการรีสตาร์ทการทำงานใหม่ทั้งหมดซึ่งด้วยความที่เป็นการประชุมครั้งแรกจึงยังทำให้ไม่มีข้อสรุปอะไรที่ออกมาเป็นรูปธรรมนะครับเพียงแต่ต้องมาพูดคุยกันในหลายๆเรื่องและเป็นการตัดสินใจร่วมกันเท่านั้นประเด็นที่หารืออาทิเช่นโควต้าต่างชาตินะครับฟุตบอลไทยลีกหนึ่งยังพูดกันในวงกว้างต้องรับฟังเสียงของสโมสรเป็นหลักและดูภาพรวมของลีกด้วยเรื่องนี้ไม่ใช่ทำเพื่อสโมสรใดสโมสรหนึ่งแต่ต้องดูเรื่องของมูลค่าการตลาดอีกด้วยซึ่งยังพอมีเวลาอีกราวๆสองเดือนที่จะพูดคุยกันเพื่อให้ได้ข้อสรุปในเรื่องนี้ก่อนจบฤดูกาลนะครับคุณปวินพูดถึงการตั้งบริษัทไทยลีกขึ้นมาใหม่รวมถึงการจะดึงเอาสโมสรไทยลีกหนึ่งจำนวนสิบหกทีมและไทยลีกสองจำนวนสิบแปดทีมที่ปัจจุบันแยกตัวออกมาหาสิทธิประโยชน์การถ่ายทอดสดกันเองกลับมาสู่ระบบของสมาคมอีกครั้งหนึ่งหรือไม่นะครับ
อืมอืม อ่า อ่า
คุณปวินก็ได้กล่าวนะครับว่าเรื่องการตั้งบริษัทใหม่เป็นสิทธิของสมาคมว่าจะให้บริษัทไหนเป็นผู้ดูแลและจะต้องมีการพูดคุยกันในระดับสภากรรมการอีกครั้งส่วนการตั้งบริษัทใหม่หรือจะดึง ไทยลีกหนึ่งและสองกลับมาสู่บริษัทไทยลีกแล้วหาสิทธิประโยชน์ร่วมกันหรือไม่นั้นต้องมีการพูดคุยกันอีกทีนะครับนอกจากนี้นะครับอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลยังตอบคำถามเรื่องของการปรับโปรแกรมไทยลีกในช่วงเดือนเมษายนเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน
ค่ะ
ยี่สิบสาม ปีไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่กาตาร์ซึ่งรายการดังกล่าวจะคัดเอาสามทีมครึ่งไปแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสนะครับ
อืม
ซึ่งเรื่องนี้คุณปวินก็ได้กล่าวนะครับว่าในเวลานี้คงไม่สามารถมีโปรแกรมปรับโปรแกรมได้แล้วนะครับ คงไปเปลี่ยนอะไรมากไม่ได้นะครับเพราะว่าโปรแกรมเนี่ยถูกตั้งมาตั้งแต่แรกนะครับคงต้องมองไปถึงอนาคตตั้งแต่ฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปว่าจะวางโปรแกรมแข่งขันแบบไหนให้ความสำคัญกับทัวร์นาเมนต์ใดบ้างส่วนทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเนี่ยนะครับคงต้องใช้วิธีการไปพูดคุยเจรจากับสโมสร
อืม
ว่าจะปล่อยใครมาเล่นได้บ้างโอ้โห
คราวนี้มันก็จะวกกลับไปที่ปัญหาเดิมว่าโค้ชหลาเนี่ยอาจจะไม่ได้ full team
ใช่
ที่ตัวเองอยากจะได้เพราะว่าช่วงเดือนเมษายนน่ะหลายทีมเขาก็ยังลุ้นตารางคะแนนไทยลีกเรา
อืม
อืม
อัปเดตกันทุกสัปดาห์อยู่แล้วว่าโอ้โหมันลุ้นหนีตกชั้นมันเหนื่อยนะ
ลุ้นหนักเลยช่วงนั้นอืม อืม
เออลุ้นหนีตกชั้นลุ้นแชมป์อย่างเงี้ยแล้วมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อว่า
อืม
อืม
อาจจะไม่ได้ไปต่อเลยด้วยซ้ำอ่ะ
ใช่
อืมอืม
เอางี้แล้วกันนะผมไล่รายชื่อนักเตะ ยู ยี่สิบสาม บางคนก็แล้วกันที่ติดทีมชาติชุด ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียในรอบคัดเลือกนะ
อ่าอ่า
แต่ละคนเนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่ที่เป็นแกนหลักเนี่ยเป็นตัวหลักของทีมชาติทั้งนั้น
อืม
อย่างเช่นทรงชัยทองฉ่ำ <laughs>
อืม
อืม
นะครับก็เป็นตัวหลักของชลบุรี เอฟ ซี บุคลีเหลมดีก็เป็นตัวหลักของชลบุรี เอฟ ซี นะครับ
ค่ะ
สมมุติไข้ควรนะครับของเมืองทองนะแม้ว่าช่วงหลังๆจะเป็นตัวสำรองแต่ก็เป็นกองหลังที่เมืองทองขาดไม่ได้นะ
อืม
ในกรณีที่บีลงหรือว่ากองหลังเกาหลีใต้อีกคนนึงเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับ
อืม ค่ะ
อิรฟานดอเลาะก็เป็นตัวหลักนะครับของอุทัยธานี
อืม อืม
นะฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ก็เป็นตัวหลักของชลบุรี
อืม
นะครับลีออนพิชยาเจมส์นะฮะอยู่บุรีรัมย์อาจจะไม่ค่อยได้ลงนะแต่ว่า
อืม
ก็ เออไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาย้ายทีมแล้วหรือยังนะ <laughs> ขออภัยผมลืมไปแล้ว
อื ม อืมอืม
นะฮะอยู่ชลบุรีเอออยู่ชลบุรีนะ ก็เป็นตัวหลักที่ชลบุรีก็ต้องใช้งานเหมือนกัน
อืม
อืม
นะครับ รวมไปถึง ธีรศักดิ์เผยพิมายของการท่าเรือ
โอ้นี่ก็สำหรับ
เป็น super sub ที่ลงมา
จะปล่อยเหรอ
ยิงประตูอย่างต่อเนื่องผมถามเลยว่ารายชื่อที่ผมเอ่ยมาเนี่ย
ปล่อย ทำใจปล่อยยากนะเงิน
แล้วแล้ว
จะปล่อยไหม
แล้วไอ้แต่ละทีมที่เราบอกอย่างชลบุรียังลุ้น
อืม
เออเล่นเออใช่
หนีตกชั้น การท่าเรือก็ยังมีลุ้นเอี่ยวแย่งแชมป์
เขาลุ้นความสำเร็จเลยใช่
ใช่
อืม
นะครับและอีกอย่างเนี่ยนะครับยังมีชื่อของโจนาธานเข็มดีอีกคนที่อยู่ในข่ายเล่นได้นะ
เออ โอ้นี่ก็ฟอร์ม อืม
เออ
เออนะซึ่งก็
ราชบุรี
ผลงานดีวันดีคืนกับราชบุรีและราชบุรีตอนนี้ผลงานก็แรงขึ้นมาเนี่ยถามว่าในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อราชบุรีเขาจะปล่อยไหม
ใช่ อืม
อืม
มันก็เออก็อาจจะยาก
คือถ้าใช้การเจรจาแบบนี้เนี่ยนะครับอาจจะได้นักเตะที่สโมสรไม่ได้ใช้งาน นะครับและมันจะมันจะเข้าอีรอบเดียวกับกีฬาเอเชียนเกม
แต่
อืม
แล้วเดี๋ยววันนี้เขาโค้ชหลาดจะประกาศ
เออ
ยี่สิบสาม รายชื่อไหม
ก็ประกาศแต่ว่าไปแข่งขันในฟุตบอล
ไม่ไม่
ชิงแชมป์เอเชียตะวันตกนะ
มันไม่ใช่รายการนี้ใช่ไหม
มันไม่ใช่รายการนี้
ไม่แต่ว่าแต่พี่ชี่ว่าการการประกาศคือคือพอรู้แล้วว่าไม่สามารถ
จะพอเห็นหน้าเห็นหลังว่าชุดนู้นจะไป
เออมันจะพอเห็นหน้าเห็นหลังว่าใน ในชุดตอนแข่งชิงแชมป์เอเชียจริงๆอ่ะ
อืม
เราจะได้หมายถึงว่าทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามเนี่ยจะได้ใครอย่างไรบ้าง เพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นการประกาศรายชื่อที่จะใช้แข่งขันอุ่นเครื่องหรืออะไรก็ตามแต่ในช่วงนี้มันอาจจะต้องเป็นการเรียกตัวเพื่อต่อยอดสู่ทัวร์นาเมนต์ตอน
อืม
ใช่
ชิงแชมป์เอเชียต่อ
ประกาศคราวนี้น่าจะเห็นอะไรชัดเจนขึ้น
ครับ คือปัญหาก็คือว่าในฟุตบอล ชิงแชมป์เอเชียตะวันออกชุดยูยี่สิบสามที่ที่จะมีการประกาศในวันนี้เนี่ยนะฮะ มันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เตะในช่วง ในช่วง FIFA Day
อืม
ค่ะ
นะครับเราอาจจะเห็นตัวหลักเพียบแต่ถึงเวลาไปแข่งขันสนามจริงขึ้นมาเนี่ยในแชมป์เอเชียน่ะอาจจะไม่ใช่ตัวหลัก
นั่นแหละ
นะครับ
ก็ต้องดูว่าการเลือกเนี่ยอาจจะเลือกเผื่อไว้กับคราวหน้านู่นเลยหรือเปล่าใช่ไหมมันมันห่างกันเดือนนึงไม่ใช่เหรอใช่ไหม
อืม ใช่ คือเขา จริงๆเนี่ยควรจะเป็นผู้เล่นชุดเดียวกันนะ
ก็จริงๆควรจะเป็นชุดเดียวกัน
มาแล้วมาแล้วรายชื่อ
เออ
เหรอ
รายชื่อมาแล้วใช่ไหม
อ่าอ่าเนี่ยให้พี่ต่อดู
ไหนดูซิ
อ่า
อ่านะฮะอ่ะรายชื่อมาแล้วนะครับโสพลวิทย์รักญาติจากเมืองทองนะครับหลังๆมาก็เสียตำแหน่งมือหนึ่ง ให้ให้กับกวินนะ
ค่ะ
อืม
กวินกลับมาเฝ้าเสาให้กับเมืองทองนะธีรวัฒน์สูนสันนะครับจากเกษตรนะครับณัฐพัฒน์มากท้วมนะครับจากโปลิสเทโรนะครับกองหลังมีวาริชชูทองนะครับชนภัทรบัวพันธ์จาก
อืม
บี จี นะครับพงศกรตรีศาสตร์ พลเอกมณีกรจากประจวบนะครับแล้วก็รวมไปถึงกฤษดานนทรัตน์นะครับจากทูแบงคอก พัทรพลศึกษากิจนะครับกิริชัยใยดีนะครับแล้วก็วรินทร์จำนงวัฒน์นะอ่ะขึ้นมากองกลางนิดหนึ่งก็แล้วกันก็มีเสกสรรราตรีจากบุรีรัมย์สิทธาบุญล่าจากการท่าเรือกิติศักดิ์พุทธจันทร์จากนครปฐม
อืม อืม
นะฮะ แล้วก็ สงครามสมุทรน้ำพึ่งนะครับจากโปลิสเทโรรัชชาพรหมสมบูรณ์จากอยุธยานะครับธนดลขาวสะอาดจากคัสตอมนะครับส่วนกองหน้าก็มีกันพลคีรีแรงจากทรูแบงคอกชิสนุพงษ์โชติจากขอนแก่นสิทธินันท์รุ่งเรืองจากสุพรรณบุรี
อืม
ชูคิดวรรณประเภานะครับจากอยุธยาพันธมิตรประพันธ์จากตราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีซึ่งไทยลีกสามนู่นเลยนะ
ค่ะ
อืม
นะฮะแล้วก็พัทระสร้อย มาลัยจากเชียงใหม่โอ้โหคือตัวหลักนี่คือไม่เรียกเลยนะ
นี่
คือรายชื่อที่เมื่อกี้พี่ต่อบอกมาแทบจะไม่มีเลยอ่ะเออ
อีลอันนี้นะ อิ อิรฟานไม่มีชาญณรงค์พรหมศรีแก้วนะครับเอ่อใคร เอ่อโจนาธานไม่อยู่
อืม
อนันต์ยอดสังวานไม่มีนะฮะ
อืม
ครับ
อันนี้โค้ชหลักก็มีพูดนะนะครับอันนี้ผมดูจาก Siamsport สดๆเลย
อืม
นะครับก็บอกว่าต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกสโมสรนะที่ให้การสนับสนุนปล่อยตัวนักกีฬามารับใช้ทีมชาติ ยู ยี่สิบสาม ด้วยดีเสมอมาแม้ว่าหลายๆรายการจะไม่ตรงกับช่วง FIFA Day นะ
อืม
ส่วนรายชื่อทีมชุดนี้ครับส่วนใหญ่ก็ได้รับการยืนยันจากสโมสรแล้วว่าพร้อมจะปล่อยในช่วงชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเดือนเมษายนเพราะฉะนั้นนี่คือการเลือกสำหรับเดือนหน้า
โอ้โห
นั่นไงที่เราคุยกันเมื่อกี้
เออ
ใช่
ไงว่ามันต้องต่อยอดไป
มันจำเป็น
เออ
ต่ออ่ะเออ
ก็คือก็ถือว่ายังไงอ่ะก็ถือว่าถูกต้องในแง่ในแง่ที่ว่า
การทำงาน
การทำงานก็คือมันควรจะเป็นชุดเดียวกันถ้าเกิดว่านี้
ใช่
มีการคุยล่วงหน้าแล้วว่าเดือนเมษายนเนี่ยปล่อยพวกสำคัญสำคัญไม่ได้จริงๆ <laughs> ก็เลยต้องใช้ชุดนี้
อืม คือ
ใช่
ถามว่าเข้าใจสโมสรไหมก็เข้าใจ
อ่า
ครับ
เพราะสโมสรเองเนี่ยถ้าถ้าเอาตามตรงสโมสรเป็นคนจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะเฟิร์มฟังนักเตะ
อืม
อืม
มามันก็ต้องเอาผลประโยชน์ของตัวเองก่อนนะตอนนั้นเดี๋ยวถ้าเอาตัวไม่รอดอ่ะเดี๋ยวในอนาคตไม่มีเงินจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะเดี๋ยวเป็นปัญหาอีกนะ
อืม อ่าอ่า เออแล้วก็
เออแล้ว
ถูกไหมล่ะ
แล้วทีมอย่างชลบุรีเนี่ยผู้เล่นอยู่ในข่ายติดเยอะนะถ้าสมมติว่าเขาตกชั้นขึ้นมาเนี่ย
ใช่ก็เสีย
เออ
มันก็เป็นเรื่องไงดังนั้นเมื่อวานเนี่ยผมเชื่อว่าเขาน่าจะคุยกันละจนทำให้รูปร่างหน้าตาของ
หาย อ่า ใช่
ยู ยี่สิบสาม ที่จะไปเตะในทัวร์นาเมนต์เอเชียตะวันออกเนี่ยนะหน้าตาจึงเป็นแบบนี้
อืม ธีรศักดิ์ก็ไม่มีใช่ไหมธีรศักดิ์เผย
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
พิมายเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์นะครับก็ไม่มีก็
ไม่มีค่ะ
ใช่
อย่างสองคนนี้ก็เรื่องของสภาพร่างกายด้วยเขาก็ไม่เสี่ยงเรียกตัวมาเพราะนั้นเนี่ยธีรศักดิ์เศรษฐสิทธิ์นะฮะชานรงค์อิรฟานเจมส์นะโจนาธานอนันต์ก็ไม่มีชื่อนะครับอ่า
ใช่
อืม
ก็ก็เป็นเรื่อง เรื่องทางสโมสรกับทีมชาติก็ต้องค่อย
อืม
ใช่
ก็เดี๋ยวปรับปรับแก้กันในในรอบหน้า
ผม ผมเชื่อว่าเขาน่าจะ หาทางออกได้ดีที่สุดแล้วล่ะเพราะว่าไทยลีกเนี่ยมันน่าจะเลื่อนไม่ได้จริงๆนะครับเพราะถ้าเลื่อนมาแล้วมันมันมันจะไปชนโปรแกรมอื่น
ใช่ก็อืม อืมอืม อืมสมมติทีมอื่นก็ต้องเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมทีมชาติอื่นเพราะมันไม่ใช่
ทีม ใช่เจอปัญหาแบบนี้เหมือนกัน
มันไม่ใช่โปรแกรม FIFA Day ไง
อืมนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะฮะถ้าไปชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่กาตาร์
เออ
แล้วก็ผลการแข่งขันไม่เป็นใจเนี่ยนะฮะ
ก็อย่า
ผมเชื่อว่าแฟนบอลน่าจะ <laughs> น่าจะลืมพื้นประเด็นนี้
อืมแต่
มาวิพากษ์วิจารณ์กันอีก
แต่มันก็เลือกมันก็ต้องเลือกจริงๆอ่ะให้ทำเอาจริงๆว่ามันก็น่าเห็นใจทั้งทั้งทุกฝ่ายนะ
อืม เออ
จริงๆอ่ะผมก็น่าเห็นใจคณะกรรมการสมาคมชุดใหม่นี้นะเพราะว่า
เออ ใช่
โปรแกรมอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันถูกวางไว้
อืมแต่แรกแล้วแต่ว่าไอ้
ด้วยชุดเก่า
เออ
ศึกชิงแชมป์เอเชียของยูยี่สิบสามมันเลื่อนมาถูกไหมคะ
เออ มันมันคือทีแรกมันจะต้องเตะในช่วงต้นปีแต่บังเอิญว่าต้นปีมันดันมีเอเชียนคัพชุดใหญ่
เอเชียครับอืม
อืม
เออ
ก็เลยไม่ไม่ไม่ชนก็ไม่ไม่ไม่จัดชนก็ต้องขยับมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่และเอเชียนคัพชุดใหญ่เนี่ยก็เลื่อนมาจากช่วงกลางปี
อ๋อ
อืม
<laughs> คือใช่ชุดใหญ่มัน
คือเลื่อนเลื่อนมาเป็นทอดทอด
เออมันอาจจะเลื่อนมาชนแหละแล้วก็กระเด้งไป
เออ คือคือจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยมันก็อาจจะไม่ชนอาจจะมีการวางแผนเอาไว้แล้วว่าถ้าแบบนี้มันจะไม่ชนแต่
อืม
อืม
ปรากฏว่าด้วยด้วย
ทัวร์นาเมนต์มันเลื่อน
ทัวร์นาเมนต์มันเริ่มจากโควิดถูกไหมฮะ
อืม อืม
มันเลื่อนจากโควิดเพราะว่าจีนเขาต้องการให้โควิดเป็นศูนย์คือ zero โควิดอ่ะมันมันก็เลยทำให้จีนจัดในปีสองพันยี่สิบสามไม่ได้
อืม
งั้นไปทัวร์ลงที่จีน
อืม อ่า
ไม่ต้อง
นี่ คนเราบอกสำหรับทีมชุดนี้นะผมมองว่าอย่างน้อยเราก็ได้มีเวลาฝึกซ้อมเรื่องการต่อเนื่องนะในช่วง
เออ
FIFA Day เข้ามาถึงช่วงนี้
เออ
ค่ะ
เพื่อที่จะไปต่อยอดในเดือนเมษายนเราก็ได้มีเวลาในการหาข้อบกพร่องต่างๆแล้วก็ยกระดับให้มากขึ้นบางคนอาจจะยังขาดประสบการณ์พอได้ไปทัวร์นาเมนต์นี้ก็อาจจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ อืม
อืม
แต่ว่าที่แน่นอนก็คือที่ผ่านมาเราก็ทำการบ้านมาอย่างหนักแล้วก็เราก็มีตัวหลักตัวหลักที่เราวางไว้แล้วตัวหลักที่วางไว้แล้วนี่ก็คงจะเป็นตัวที่
โดยที่ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไม่ได้ไป
เอาเอาง่ายๆนะครับในรอบคัดเลือก full team กว่านี้นะโอ้โหหายไปเยอะนะครับ
อืม
เมื่อเทียบกับในรอบคัดเลือก
เยอะเลย ใช่ใช่
รอบคัดเลือกก็มีชานรงค์อนันต์ยศสังวานยศกรบูรพาฉัตรมงคลนะฮะ
อืม อืม
คุณมีหลายคนนะพูดง่ายๆมันจำเป็น
อ่ะก็ จำเป็นนะก็จำเป็นจำเป็นนะครับ
ใช่นะฮะ
เข้าใจได้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูใน
ใน
เอ่อในการจัดการรอบกระบวนการต่อไปอ่ะหลังจากเนี้ยว่าเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องมีอย่างน้อยไทยลีกฤดูกาลหน้าต้องมี
อืม
อืม
การพูดคุยให้ชัดเจนกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
อันนี้มันยังเป็นคิวที่ทำไมทำไมไม่เอา
อืมนะฮะ
ยู ยี่สิบไปอ๋อนะก็ยูยี่สิบแบกอายุเยอะไปหน่อย
โอ้โหมันมันจะมันมันมันจะแบกเกินไป
อืมอืมอืม
นะฮะก็ต้องเอาชุดนี้แหละไปนะครับ
อืม
เดี๋ยวเอเชียตะวันตกที่เราจะไปเตะเนี่ยนะครับก็จะเจอกับเกาหลีใต้นะ
ค่ะ
ครับ
เรียกได้ว่า FIFA Day รอบที่ถึงนี้เจอกับเกาหลีใต้ทั้งชุดใหญ่แล้วก็ชุดเล็กเลยนะครับแล้วก็ในศึกชิงแชมป์เอเชียในเดือนเมษายนเนี่ยบอกรายชื่อทีมคร่าวๆที่ไทยเราจะจะลงสนามเจอด้วยนิดหนึ่งก็แล้วกันนะฮะเกมแรกจะอิรักนะครับสิบหกเมษายนนะครับเกมที่สองเจอกับซาอุดิอาระเบียสิบเก้าเมษายนและปิดท้ายด้วยการเจอกับทาจิกิสถานในวันที่ยี่สิบสองเมษายนสองเกมแรกเราเจอหนักเลยนะครับทั้งอิรักแล้วก็ซาอุดิอาระเบีย
อืม ถ้าเราผ่านเข้ารอบได้ในฐานะหนึ่งในสองทีมเนี่ยเราก็เท่ากับเหลืออีกด่านเดียวที่จะไปโอลิมปิกใช่ไหมเออก็คือถ้าผ่านเข้ารอบได้มันจะไปรอบแปดทีม
ใช่ อืม อืม
ถ้าชนะรอบแปดทีมเข้ารอบรองตั๋วมันมีสี่ใบ
ค่ะ
ใช่
อ่ะก็ยังได้ลุ้นนะเด็กเราเก่งไม่ได้มีแค่เท่านี้
เราอาจจะ
เดี๋ยวยูยี่
ครับ
มีช้าง
สามเราจะมีช้างเผือกเออใช่ไหมนี่พี่
จะอาจจะมีช้างเผือกคนใหม่ขึ้นมาประดับวงการ
ต้องมองโลกในแง่สว่างกระจ่างแบบพิชชี่นี่
เออมัน มันจะคล้ายๆกับเอเชียนเกมไงเอเชียนเกมเนี่ยดูแล้วไม่น่ารอดรอบแรกแต่เราก็เข้าไปสู่รอบน็อกเอาท์นะเออเอเชียนเกมเอเชียนเกม
เอเชียนคัพ เอเชียนเกมใช่ไหม
เพราะว่าเราก็ได้ชุดยูยี่สิบสามที่ไม่ full team ไปเหมือนกัน
อ่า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 โอเคนะครับก็ในเรียกว่าสถานการณ์ที่อาจจะยากลำบากอาจจะมีวีรบุรุษเกิดขึ้นถูก
เออ
ค่ะ
ไหมเอาละส่วนทีมชาติเกาหลีใต้เอาแล้วปัญหามาแล้วเห็นไหมนี่ปัญหามาแล้ว
คือเขาฮวางซันฮงนะครับซึ่งก็เป็นกุนซือรักษาการของทีมชาติเกาหลีใต้เขาก็ยอมรับนะว่าเอเชียนคัพที่ผ่านมาในมุมมองของเขาเนี่ยเขามองว่าเออทีมขาดสมดุลนะเกมรุกและเกมรับนะ
อืม ครับ อ่าเห็นไหม ปรากฏเขาก็ปรับเขาปรับได้เรียบร้อยแล้วก่อน
ยิงได้สิบเอ็ด
<laughs> ในเกมเจอเขาได้มาเห็นปัญหา
เออ
จะมามาปรับอะไรเอาตอนนี้ไปปรับหลังจบ
ก่อน
เออ
กับไทยโน่นมาดูว่าเกมกับไทยปัญหาอะไรแล้วค่อยไปแก้
เออ เออ เออ
อืม
เออ
อย่าเพิ่งมารีบเจอนะ
อ่า
เออ
วางนะครับ
ยิงได้สิบเอ็ดเสียถึงสิบประตูนะครับมันยากที่จะแก้ปัญหานี้ให้ได้หมดนะครับเพราะว่ามีเวลาอันน้อยนิดนะแต่เบื้องต้นก็พยายามจะปรับให้เร็วที่สุดก่อนที่จะเจอกับทีมชาติไทยนะครับ
อืม อืม
นอกจากนี้เนี่ยเขาได้พูดถึงกรณีวิวาทระหว่างอีคังอินกับโซนึงมิน
อ๋อมีพูด
ใน
ค่ะ
ถึงด้วยอืม
ระหว่างแคมป์ทีมชาติในช่วงเอเชียนคัพด้วยนะครับเขาก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะเขาก็บอกว่าเขาก็เข้าใจนะครับทั้งสองคนแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วล่ะ
เออแล้วบอกหลายคนอาจจะเข้าใจผิดหรือว่าพูดกันไปต่างๆนานา
นะครับ อืม
อ่
ใช่
จนมันเกินเลยเถิดอ่ะ
า มันอาจจะไม่มีอะไรกันแล้วก็ได้เพราะเขาเคลียร์กันแล้วไง
ใช่ใช่ ใช่พี่ว่าบางทีแบบนัก
อืมนะ
แต่ไม่
ฟุตบอลลูกผู้ชายอ่ะพี่พี่พี่น้องก็เคลียร์กันขอโทษมันมันจบผู้ชายมันจบง่ายนะมัน
แต่ไม่ใช่แต่ แต่พิชชี่ไม่อยากให้จบ
เธอเนี่ย เนี่ย
อ่ะ
ร้ายนะ
เอ้าเราก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้มันดีกับทีมชาติไทยที่สุดไง
ร้าย อ่าโอเคโอเคพี่เห็นด้วยพี่เห็น
อืม
เออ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 
ด้วยพี่สนับสนุนพี่ชี่อืม
ครับนะนะฮะรายชื่อเกาหลีใต้เมื่อวานเราก็ได้เรียนได้ทราบแล้วนะก็ก็มีคนที่เปิดซิงติดธงครั้งแรกทั้งสามคนนะ
อ่ามีพูดไปแล้ว อืม
มีโจมินคยูนะครับกองหน้าจากอุนซัน เอช ดี ที่ยิงในเคลีกไปแล้ว ห้าสิบหก ประตูในระหว่างปี
โอ้โห
สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม
โอ้โ
โอ้โ
นะ
ห
ห
นะครับรวมไปถึงจองโฮยอนนะครับกองหลังจากกวางจู
โอ้โห
เอฟ ซี แล้วก็อีมยองแจแนวรับจากอุนซานนะครับก็เป็นสมาชิกใหม่
อืม
นะครับ
แล้วก็ไม่มีอ่าฮวางฮีชานใช่ไหมอืม
ฮวางอีชานเจ็บหายไม่ทันนะครับ
โอเคไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นก็ โอเคก็รับมือกับซนแล้วก็อีคังอิน
ค่ะ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวข้างหน้าก็ปั่นป่วนคิมมินแจไป
ซ้ายขวาเลย
สู้ได้นะไหวอยู่นะครับเชื่อใจอาจารย์นิชิอิ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา